ไม่มีไฟดวงไหนดับลงเอง ถ้ามันอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ คุณไม่ได้หมดไฟ คุณแค่หายไปจากตัวตนของคุณเอง ไม่มีใครหมดไฟจากสิ่งที่เขารักจริง ไม่มีใครเหนื่อยล้าจากการเป็นตัวเอง สิ่งที่มันดูเหมือนหมดแรง บางทีมันคือหมดความหมาย เพราะคุณเอาตัวเองไปวางอยู่ในที่ที่มันไม่ใช่คุณ คุณกำลังฝืนยิ้มในวงที่คุณไม่อยากเข้าร่วม ฝืนเดินในทางที่คุณไม่เคยเลือก แล้วคุณก็ถามตัวเองว่า ทำไมเรารู้สึกเหมือนไม่เหลืออะไรเลย มันไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีพลัง แต่คุณแค่ใช้พลังทั้งหมดไปกับการเป็นคนที่ไม่ใช่ จิตใจของคุณกำลังตะโกนเงียบๆว่า นี่ไม่ใช่เรา และเมื่อจิตใจไม่อยู่กับคุณ ไม่มีอะไรเหลือให้ไฟในตัวได้ลุกขึ้นมาอีก เราถูกสอนให้พยายามจนลืมถามว่า สิ่งที่เราพยายามอยู่มันใช่ตัวเราจริงไหม คุณไม่ได้เหนื่อยเพราะพยายามไม่พอ แต่คุณเหนื่อยเพราะกำลังฝืนเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่คุณ และวันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่า ไฟในตัวคนเรามันไม่ได้ดับ แต่มันแค่ไม่ยอมลุกขึ้นมา ถ้ามันไม่รู้ว่า เราจะจุดมันขึ้นมาเพื่ออะไร ถ้าคุณรู้สึกหมดแรง ลองหยุดวิ่งก่อน แล้วถามตัวเองง่ายๆว่า ยังใช้ชีวิตอยู่ในแบบที่เราอยากเป็นอยู่ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ งั้นการหมดไฟของคุณมันก็มีเหตุผลแล้ว และมันไม่ใช่เรื่องผิดเลย ความผิดพลาดเดียวคือ การปล่อยให้ตัวตนของคุณหายไป โดยที่คุณไม่เคยหันกลับมามองมันอีกเลย บางคนฝืนทำงานทุกวัน ไม่ใช่เพราะอยากเติบโต แต่เพราะกลัวว่าจะตกขบวน กลัวจะดูแพ้ กลัวจะไม่มีใครเห็นค่า พอเหนื่อยจนหมดแรง เราก็คิดว่า ฉันคงหมดไฟ แต่ในความจริง ไฟมันไม่ได้หมด แค่สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันไม่ใช่เชื้อไฟที่จุดคุณได้อีกแล้ว มันไม่มีอากาศ ไม่มีเชื้อ ไม่มีความรู้สึกของตัวเองอยู่ในนั้นเลย คุณกำลังสร้างชีวิตด้วยมือของคนอื่น สร้างเป้าหมายจากคำพูดของคนอื่น เดินทางตามเส้นทางที่ไม่ได้ออกแบบโดยหัวใจของตัวเอง แล้ววันหนึ่ง คุณหายใจเข้าแต่ไม่สดชื่น คุณตื่นมาแต่ไม่อยากลุก คุณยิ้มแต่แววตามันว่างเปล่า นั่นแหละคือสัญญาณว่าไฟในตัวคุณมันยังอยู่ แต่มันเหนื่อย เหนื่อยจากการถูกใช้ไปผิดที่ ผิดบทบาท ผิดจังหวะของตัวตน คนที่หมดไฟจากสิ่งที่เขารักจริงๆมีอยู่ไม่มาก แต่คนที่หมดไฟจากการพยายามไปในสิ่งที่ไม่ใช่ มีอยู่แทบทุกที่ ทุกวงการ ทุกโต๊ะทำงาน ทุกห้องนอน เพราะในสังคมที่วัดค่าคนด้วยความสำเร็จ คุณจะกลายเป็นคนธรรมดาถ้าคุณไม่รีบ และจะถูกมองว่าแพ้ถ้าคุณไม่ยิ้ม จนคุณเริ่มยิ้มปลอมๆเพื่อให้โลกพอใจ เริ่มทำในสิ่งที่ไม่ใช่คุณเพื่อให้ใครบางคนยอมรับ เริ่มนิ่งเงียบ ทั้งที่ข้างในคุณอยากตะโกนว่าพอกันที แต่นี่ไม่ใช่บทความที่มาปลอบคุณ ผมจะไม่บอกคุณว่าไม่เป็นไร เพราะความจริงคือ มันเป็นไรแน่นอนถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดิม คุณกำลังหายใจแต่คุณไม่ได้อยู่ คุณทำงานแต่คุณไม่ได้เติมไฟให้ชีวิต คุณมีความสัมพันธ์แต่คุณไม่ได้รู้สึกเป็นคนที่มีค่า แล้วคุณก็เรียกมันว่าหมดไฟ ความจริงคือมันไม่ใช่ไฟที่หมด มันคือใจคุณต่างหากที่หมดความเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองไปนานแล้ว คุณลองย้อนกลับไปดู คุณเคยรู้สึกไหมว่า คุณกำลังเล่นบทที่คุณไม่ได้อยากเล่นเลย บนเวทีที่คุณไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนบทให้ คุณกำลังพูดตาม หัวเราะตาม ใช้ชีวิตตาม โดยที่ไม่ได้ถามตัวเองว่า นี่ใช่ตัวเราจริงๆหรือเปล่า คุณฝืน คุณเงียบ คุณเหนื่อย จนวันหนึ่ง คุณเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองอีกเลย คำถามสำคัญไม่ใช่เราหมดไฟหรือเปล่า แต่คือเรากำลังพยายามเป็นคนที่เราไม่อยากเป็นอยู่หรือเปล่า เรากำลังบีบตัวเองให้วิ่งในสนามที่ไม่ใช่ของเราอยู่หรือเปล่า เรากำลังสร้างชีวิตให้เหมือนคนอื่น หรือสร้างให้เหมาะกับตัวเรา และถ้าคำตอบคือใช่ งั้นคุณไม่ได้หมดไฟ คุณแค่ใช้ไฟของคุณไปกับชีวิตที่ไม่ใช่ของคุณมานานเกินไป คุณไม่ต้องรีบแก้ แค่เริ่มกล้าที่จะหยุดถามคำเดิมๆ แล้วเริ่มถามคำใหม่ วันนี้เรายังกล้าพอไหม ที่จะหยุดเป็นคนที่เราไม่ได้อยากเป็นอีกต่อไป อย่ากลัวที่จะเปลี่ยน อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ อย่ากลัวที่ใครจะมองคุณด้วยสายตาแบบเดิม เพราะคุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้โลกเห็น แค่กล้ากลับมาเป็นตัวเองที่หายไป นั่นแหละ คือการเปลี่ยนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว จงเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็น ไม่ใช่ในสิ่งที่โลกบอกให้คุณเป็น เพราะเมื่อคุณหยุดฝืน ไฟในตัวคุณจะลุกขึ้นมาเองอีกครั้ง ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องแกล้ง แค่ซื่อสัตย์กับตัวเองก็พอแล้ว คุณอาจไม่ได้เหนื่อย คุณแค่แบกสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณไว้ บางทีคุณไม่ได้เหนื่อยจากสิ่งที่คุณกำลังทำ แต่คุณเหนื่อยเพราะสิ่งที่คุณแบกอยู่มันไม่ใช่ของคุณตั้งแต่แรก คุณกำลังแบกความคาดหวังของครอบครัว แบกความสำเร็จของคนอื่น แบกภาพลักษณ์ที่ใครสักคนอยากให้คุณเป็น แล้วคุณก็ถามตัวเอง ทำไมเรารู้สึกหนัก ทั้งที่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย คำตอบคือ เพราะมันไม่ใช่ของคุณ ความฝันไม่ใช่ของคุณ เส้นทางไม่ใช่ของคุณ แต่คุณยังเดินต่อเพราะคุณไม่กล้าทิ้ง แล้วสุดท้ายคุณก็หมดแรง และคิดว่าฉันคงไม่เหมาะกับอะไรเลยสักอย่าง ความจริงคือ คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่เดินผิดเส้นนานเกินไปเท่านั้นเอง คุณไม่จำเป็นต้องเก่งขึ้น แค่เลิกเป็นคนที่คุณไม่ได้อยากเป็น ไม่มีใครหมดไฟจากสิ่งที่เขารักจริง สิ่งที่ดับไฟในคุณคือการพยายามใช้ชีวิตตามคำสั่งของใครบางคน คุณฝืนเป็นคนเงียบทั้งที่คุณอยากพูด คุณฝืนยิ้มทั้งที่คุณอยากร้องไห้ คุณฝืนแข็งแรงทั้งที่คุณรู้ว่าคุณไม่ไหว แล้วคุณก็เรียกมันว่าพัฒนา แต่แท้จริงนั่นไม่ใช่การเติบโต นั่นคือการหายไปของตัวตน และวันหนึ่งคุณจะลืมไปเลยว่า ตัวตนจริงๆของคุณเคยเป็นยังไงมาก่อน บางคนคุณไม่ได้รักเขาแล้ว คุณแค่เสียดายเวลา ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ คุณไม่ได้อยู่เพราะรัก คุณอยู่เพราะเสียดาย เสียดายความพยายาม เสียดายความทรงจำ เสียดายช่วงเวลาที่เคยเกือบจะดี แล้วคุณก็บอกตัวเองว่ายังไหว แต่ในใจคุณรู้ว่าความรู้สึกนั้นมันหมดไปแล้ว คุณยิ้มแต่ไม่สุข คุณอยู่แต่ไม่เต็มใจ คุณทนแต่ไม่เหลืออะไรเลย มันไม่ใช่ความรักหรอก มันคือความกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ และถ้าคุณไม่กล้าบอกลา คุณจะไม่มีวันได้เจอกับรักแท้ เพราะคุณเอาหัวใจไปจองไว้กับอดีตที่มันไม่อยู่แล้ว บางทีใครจะรู้ว่าคุณไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่คุณเริ่มจากติดลบ คนอื่นเริ่มจากบ้านที่เข้าใจ คุณเริ่มจากบ้านที่บอกว่าคุณไม่มีทางสำเร็จ คนอื่นเริ่มจากมีทุน คุณเริ่มจากหนี้ คนอื่นเริ่มจากการได้รับ คุณเริ่มจากการไม่มี เพราะแบบนั้น คุณจึงล้าเร็วกว่าคนอื่น ท้อเร็วกว่าคนอื่น แต่คุณยังไม่แพ้ อย่าเทียบเส้นทางของคุณกับใคร เพราะบางคนเริ่มจากลู่วิ่ง แต่คุณเริ่มจากหลุม และการที่คุณยังอยู่จนถึงตอนนี้ แปลว่าคุณโคตรเก่งแล้ว ใครบางคนเขาไม่ได้ตาบอด เขาแค่มองข้ามคุณเพราะเขาเลือกที่จะไม่เห็น และคุณกลับพยายามยืนใกล้เขามากขึ้น พยายามทำให้เขายอมรับ พยายามให้เขาเปลี่ยนใจ แต่ยิ่งคุณทำ ยิ่งคุณลดค่าตัวเองลง ความรักไม่เคยทำให้คุณเล็กลง ความรักไม่เคยบังคับให้คุณเป็นใครอีกคน ถ้ามันทำให้คุณไม่เหลือตัวเอง นั่นไม่ใช่ความรัก นั่นคือกับดักที่ปลอมตัวมาในรูปแบบของคำว่าความผูกพัน บางครั้งคนเราไม่ได้อยากถูกปลอบ เพราะการปลอบมันเหมือนการยืนยันว่าคุณอ่อนแอ สิ่งที่คนต้องการจริงๆ คือคำที่พูดแทนใจเขาในวันที่เขาไม่มีแรงจะพูดออกมาเอง คำที่ทำให้เขารู้ว่า มีคนเข้าใจ ไม่ต้องสอน ไม่ต้องชี้ทาง แค่ฟังและพูดกลับเบาๆว่า ผมก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน แค่นั้นแหละ แค่นั้นก็พอจะจุดไฟในวันที่เขาแทบไม่เหลืออะไรแล้ว เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเรื่องราวของพัด ผู้ชายที่ดูเหมือนจะมีทุกอย่างแต่ข้างในกลับไม่มีตัวเองเลย บางคนไม่ได้ตายเพราะหมดลมหายใจ แต่เขาตายเพราะหยุดเป็นตัวเองนานเกินไป พัดอายุ สามสิบสอง ปี เขามีชีวิตที่ดูดีในสายตาคนรอบข้าง งานประจำมั่นคงบริษัทใหญ่ มีแฟนที่คบกันมาเกือบสิบปี มีรถมีบ้านมีแผนแต่งงานครบทุกอย่าง แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาไม่เคยมีความสุขกับชีวิตนี้เลย แม้แต่ตัวเขาเองก็เพิ่งยอมรับมันไม่นานนี้ พัดเป็นลูกชายคนโตในครอบครัวที่มีวินัยจัด พ่อเป็นตำรวจเกษียณ แม่เป็นครู ทุกอย่างในบ้านต้องดีต้องเรียบร้อยต้องประสบความสำเร็จ และตัวเองไม่เคยถูกถามว่าอยากเป็นอะไรเลย เขาไม่เคยฝัน เขาไม่เคยกล้าทำผิด เขาไม่เคยกล้าพูดว่าไม่ เพราะทุกครั้งที่เขาขัดบ้านเงียบเหมือนงานศพ สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือทำให้ดีที่สุด และสิ่งที่เขาได้รับกลับมาเสมอ คือดีแล้ว แต่ยังไม่พอ สิ่งที่คนอื่นเรียกว่าประสบความสำเร็จ คือสิ่งเดียวกับที่พัดเรียกว่าคุก เขาเรียนดีเพราะกลัว ไม่ใช่เพราะอยากรู้ เขาทำงานเพราะต้องหาเงินเลี้ยงชีวิต ไม่ใช่เพราะอยากมีคุณค่า เขาคบแฟนคนนั้นเพราะอยู่กันมานาน ไม่ใช่เพราะยังรู้สึกเหมือนเดิม และในทุกคืนที่เขากลับมาบ้าน เขาจะเปิด Netflix ไว้แต่ไม่ได้ดู เลื่อนมือถือแต่ไม่ได้สนใจ ล้มตัวลงนอนแต่ไม่ได้หลับ เขานอนขดตัวอยู่ในความเงียบ แล้วในบางคืน เขาก็ร้องไห้ ไม่ใช่เพราะเขาอ่อนแอ แต่เพราะเขาไม่เหลือพื้นที่ใดในโลกที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวเองได้ ผมไม่ได้อยากตาย แต่ผมไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปอีกแล้ว นั่นคือประโยคที่พัดเขียนไว้ในสมุดบันทึก วันที่เขาเกือบจะไม่ตื่นขึ้นมาอีก วันหนึ่งเขาถูกหัวหน้าตำหนิหน้าแผนก ต่อหน้าลูกน้อง ด้วยเรื่องที่เขาไม่ได้ทำผิด แต่พัดยืนนิ่งไม่พูดอะไร ยิ้มให้แล้วก้มหัว ทุกคนในห้องคิดว่าเขานิ่งเขาคุมสติได้ดี แต่ในใจเขามันขาดไปแล้วบางอย่าง และในวันนั้นเขากลับบ้าน แล้วเขียนคำว่าพอ ลงกลางหน้ากระดาษเปล่า พอแล้วกับชีวิตที่ต้องถูกสั่งตลอด พอแล้วกับการแกล้งยิ้มเพื่อให้คนอื่นรู้สึกดี พอแล้วกับการเป็นคนที่ไม่ได้อยากเป็น เขาตัดสินใจลางาน สามวันแรกเขาไม่ทำอะไรเลย แค่นั่งเฉยๆกับความเงียบ ปล่อยให้ตัวเองรู้สึก กลัวก็กลัว ว่างก็ว่าง วูบก็วูบ แต่ในความเงียบวันนั้น พัดเริ่มได้ยินเสียงในตัวเอง ที่เขาไม่ได้ยินมานานมากแล้ว เสียงที่บอกว่า นายไม่จำเป็นต้องเป็นลูกชายที่ดีตลอดเวลาก็ได้ นายไม่จำเป็นต้องสำเร็จให้ใครภูมิใจ นายไม่จำเป็นต้องอยู่กับคนที่นายไม่ได้รักแล้ว เขาร้องไห้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความเจ็บ มันคือการได้ยินตัวเองอีกครั้ง ครั้งแรกในรอบหลายปี และเขากลับไปลาออกจากงาน โดยไม่มีแผน ไม่มีเงินสำรองมาก ไม่มีเสียงสนับสนุน มีแต่คำว่าบ้าจากคนรอบตัว แต่เป็นครั้งแรกที่เขาไม่สน เพราะครั้งนี้มันคือชีวิตของเขาเอง เขาขอแฟนเลิก โดยที่ไม่ได้ทะเลาะ ไม่มีมือที่สาม มีแค่ใจที่หมดแล้วจริงๆ และความรู้สึกผิดที่เขาแบกมานาน เขากลับไปเรียนรู้ใหม่ว่า เขารักอะไร เขารู้สึกยังไง เขาอยากเป็นใคร ผมไม่ได้เปลี่ยนชีวิตในวันเดียว แต่ผมกลับมาใช้ชีวิตของตัวเองทีละวัน เขาเริ่มขายของออนไลน์เล็กๆ เริ่มเขียนบทความจากเรื่องของตัวเอง เริ่มพูดกับคนอื่นแบบที่เขาไม่เคยพูดกับตัวเองมาก่อน และบทเรียนที่พัดอยากฝากไว้ ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ดูดี แต่คือชีวิตที่คุณกล้ามองกระจกแล้วบอกตัวเองว่า ฉันยังอยู่และฉันยังเป็นตัวฉันอยู่ คุณอาจจะไม่ต้องลาออกเหมือนพัด ไม่ต้องเลิกกับใคร ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแบบสุดโต่ง แต่คุณควรถามตัวเอง วันนี้คุณยังได้เป็นตัวของคุณอยู่ไหม หรือคุณกำลังฝืน อยู่กับงานที่ไม่ใช่ กับคนที่คุณไม่รัก กับชีวิตที่คุณไม่ได้ออกแบบเองเลย คุณไม่ได้หมดไฟ คุณแค่หายไปจากตัวเองนานเกินไปแล้ว ถ้าคุณรู้สึกแบบเดียวกัน ลองเงียบแล้วฟังตัวเองสักครั้ง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่ง แค่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของคุณเองก่อน แล้วคุณจะรู้ว่า พลังในตัวคุณมันไม่เคยหายไปไหนเลย ถ้าคุณฟังมาจนถึงตรงนี้แล้ว ให้คุณลองหยุดเงียบแล้วถามตัวเอง วันนี้เราใช้ชีวิตแบบที่เราอยากเป็น หรือแบบที่คนอื่นอยากให้ฉันเป็น ถ้าคำตอบคืออย่างที่สอง งั้นความรู้สึกหมดไฟที่คุณเจออยู่ มันไม่ใช่ความล้มเหลวหรอก แต่มันคือสัญญาณที่ร่างกายกำลังบอกว่าพอแล้ว พอแล้วกับการฝืน พอแล้วกับการยิ้มปลอมๆ พอแล้วกับการใช้ชีวิตให้คนอื่นพอใจ แต่ตัวเองหายไป คุณไม่ต้องเก่งขึ้น คุณแค่ต้องเลิกเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวคุณ แล้วพลังที่คุณคิดว่าหมดไปจะกลับมาทันทีที่คุณเลือกตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้จริงๆ พิมพ์ในคอมเมนต์ว่า วันนี้ฉันขอกลับมาเป็นตัวเอง แล้วเริ่มใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นจริงๆ ไม่ใช่แบบที่โลกอยากให้คุณเป็น แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรู้ว่า เขากำลังหายไปจากตัวเอง เพราะบางครั้งคำพูดเพียงไม่กี่คำ อาจกลายเป็นไฟดวงแรกที่ช่วยให้ใครบางคนลุกขึ้นยืนใหม่อีกครั้งได้